They are rampant!
สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เราจะมารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า Cristiano Ronaldo ร่างแจกฟรีร่างนี้นะครับโดร่างนี้นะครับทุกคน อ่าโดร่างนี้นะครับจะมาแจกฟรีในอ่าทีมสีเสื้อเบอร์เจ็ดนะครับผมโดยโดร่างนี้ผมใช้แนวทางการอัพประมาณนี้เลยครับแปดศูนย์สามเก้าห้าแปดนะครับสำหรับโดร่างนี้นะจะอัพเป็นสายเปิดโมงนะไอสายกระโดดโมงนะสำหรับโดร่างนี้นะครับผม โดล่างนี้นะครับมาดูค่าพลังด้านในนะครับโดล่างนี้จะสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับอายุสามสิบแปดนะเดี๋ยวผมขอ boost โค้ดที่มันแบบ มีค่าพลัง boost เต็มแปดสิบแปดแล้วกันนะครับนี่โอเค แล้วก็เปลี่ยน play style ครับ นี่เป็นตันเก้าสิบแปดนะครับสำหรับโดล่างนี้ โดล่างนี้นะครับจะมีส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับอายุสามสิบแปดน้ำหนักแปดสิบสี่ถนัดเท้าขวานะครับสำหรับโดล่างนี้เป็นร่างแจกฟรีอายุสามสิบแปดแล้วนะ เท้าขวาตำแหน่งมาในสไตล์ goal poacher ครับผมตำแหน่งหน้าเป้านะครับสามารถเล่นได้ตำแหน่งหน้าเป้าหน้าต่ำปีกซ้ายปีกขวาปีกต่ำด้านซ้ายปีกต่ำด้านขวาตำแหน่งแนะนำเป็นตำแหน่งหน้าเป้าเลยครับตำแหน่งเดียว overall ก่อน boost เก้าสิบสี่ครับ boost แล้วเก้าสิบแปดนะครับมีค่าพลังเกมรุกเก้าสิบสามครับ ball control เจ็ดสิบเก้า dribbling แปดสิบการไปกับบอลเจ็ดสิบสี่ครับส่งสั้นเจ็ดสิบส่งยาวหกสิบห้าจบสกอร์แปดสิบเก้าครับ heading แปดสิบแปดลูกโค้งแปดสิบสามลูกตั้งเตะแปดสิบ speed แปดสิบสาม speed ต้นแปดสิบ แปดสิบสามเหมือนกัน kicking power เก้าสิบ jump เก้าสิบนะครับความแข็งแกร่งเจ็ดสิบแปด balance เจ็ดสิบเจ็ด stamina เจ็ดสิบเจ็ดนะครับอ่าใช้สองเท้า very high สำหรับโดร่างนี้ skill ที่ได้มามี skill สักวาหลอ skill chop skill heading skill knuckle shot ครับ long range shooting ครับ skill ยิงจบสกอร์ท่ายากครับ first time shot ครับ skill ยิงจุดโทษครับ skill กัปตันแล้วก็ fighting spirit skill ที่ควรใส่เป็น skill แย่งโหม่งแล้วก็พวก skill double touch อะไรอย่างนี้ ใส่เพิ่มไปก็ได้นะแล้วก็ long range curler นะครับสำหรับโดล่างนี้นะครับสามารถใส่ไปเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับโดล่างนี้ โดล่างนี้นะครับ stamina ได้มาน้อยนะเวลาปรับแต่งโค้ดผมแนะนำว่าปรับแต่งโค้ดประมาณนี้นะให้โดยืนปักหลักหน้าเป้าเลยนะครับผมนี่ปรับแต่งอย่างนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องเสีย stamina เยอะนะโดจะได้ไม่ต้องวิ่งวิ่งขึ้นขึ้นลงลงเยอะนะครับไม่ต้องช่วยเกมรับนะจะทำให้ Cristiano Ronaldo ร่างนี้เหนื่อยได้ช้าลงนะครับหรือว่าเหนื่อยยากลงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราตัดไปดูไฮไลท์กันเลยครับว่าโดร่างนี้จะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหนไปชมกันเลยครับผม มาเริ่มการรีวิว Cristiano Ronaldo ครับจังหวะนี้แบ็คแฮมเปิดมาโขก อาจจะไม่ได้คมมากนะครับสำหรับร่างนี้นะครับต้องแบบ คอยแบบจังหวะฉาบฉวยหรือว่าจังหวะแบบว่าอ่าส้มหล่นมากกว่านะสำหรับโดร่างนี้ส่วนตัวผมว่ามันไม่ได้คมขนาดเวอร์ขนาดที่จะแบบว่า จบสกอร์ได้ทักทุกรูปแบบที่จะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปี้ยงเข้าเปี้ยงเข้าอ่ะมันมันไม่ได้ขนาดนั้นนะสำหรับโดร่างนี้เป็นร่างที่แก่แล้วนะสำหรับผมว่าเป็นใครสร้างไอดีใหม่หรือว่ายังไม่มีโดร่างอื่นเลยก็เป็นโดที่เอาไว้แบบหายคิดถึงมากกว่านะครับไม่ใช่โดที่จะแบบว่ามาเป็นตัวหลักได้ยาวๆอะไรอย่างนี้นะสำหรับผมผมว่าเอาไว้เล่นแบบหายคิดถึงเอาไว้เล่นอีเวนท์ทีมชาติมากกว่านะครับโดร่างนี้เพราะว่าไม่สามารถ full สโมสรไหนได้เลยนะนอกจากเอาไว้เล่นอีเวนท์ทีมชาตินะครับสำหรับ Cristiano Ronaldo ร่างนี้นะครับส่วนตัวผมเล่น ส่วนตัวว่าเข้ามือไหมไม่เข้ามือนะถึงจะแบบจบสกอร์ได้เยอะก็ตามนะแต่ผมยังแบบรู้สึกว่ามันยังมีข้อเสียเยอะอยู่นะแบบมันไม่ได้คมขนาดนั้นนะครับต้องคอยให้เพื่อนปั้นหรือว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรต้อง แบบหาพื้นที่ได้ดีกว่านี้อ่ะสำหรับผมแล้วก็จบสกอร์ให้มันได้ดีกว่านี้นะครับรู้สึกว่ามันยังยิงไปยังยิงติดอยู่นะไม่ได้คมขนาดนั้นนะยังต้องมีจังหวะเพื่อนปั้นหรือว่าต้องต้องให้เพื่อนแบบชูโรงขึ้นมาให้แบบว่าโรนลโดมี อ่าตำแหน่งที่ดีนะครับแต่ลูกกลางอากาศนี่ที่อัพมาก็ถือว่าใช้ได้อยู่แล้วกันนะครับสำหรับสายนี้นะครับเรื่องความเร็ว speed นะนี่คือแบบคือแบบพยายามวิ่งให้เร็วที่สุดแล้วนะด้วยที่ความกองหลังเขาอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับจังหวะนี้โดก็อาจจะหนีมาได้นะครับเนี่ยช็อตนี้ครับดูความคล่องตัวก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าจังหวะส่องอะไรอย่างเงี้ยก็พอได้ลุ้นนะครับพอได้จบสกอร์อยู่นะ ยังมีความเป็นโดติดติดมาอยู่นะก็ทำให้ผมนี่รู้สึกว่าเป็นโดร่างแจกฟรีขนาดผมเป็นติ่ง messi ยังรู้สึกว่ามันลำเอียงอยู่นะโด messi ร่างแบบ กาเขาเรียกว่าอะไรร่างแก่ยังรู้สึกว่าค่าพลังตันหนึ่งร้อยหนึ่งอะไรโดร่างนี้คือตันแค่เก้าแปดอ่ะโอ้โห พี่ควรตันสักร้อยไปโดโอ้โหมาครับช็อตนี้ครับ fake มาติดครับนี่ครับ fake ครับดึงหลอกไปหนึ่ง step chop มาแล้วก็ตัดเข้ามาด้านในแล้วก็หลอดม่วงลูกนี้ซัดเรียบร้อยครับโอ้โห ก็ยังมีกลิ่นอายที่ความเป็น Cristiano Ronaldo อยู่ดีนะครับผมใครที่แบบอยากจะมาเป็นตัวหลักผมยังไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับสำหรับร่างนี้ยังเป็นร่างที่ผมรู้สึกว่า ไม่เหมาะที่จะมาเป็นตัวหลักเท่าไหร่นะดูความเร็วดิ งัดมาให้เพื่อนครับชงมาให้เพื่อนก็ได้นะช็อตงัดมาให้เพื่อนถือว่าโอเคอยู่สำหรับผม มาครับ โยนมาลูกนี้โดโขกโอ้โหดูความคมมันไม่ได้คมขนาดที่ขนาดนั้นอะซ้ำกี่รอบอะทุกคนคิดดูถึงจะแบบว่าได้สกอร์อะถ้าเป็นโดร่างอื่นนี่ไม่เหลือนะผมว่าใส่สกอร์ใส่สกอร์เลยอ่ะผมบอกเลยนะครับผม โอ้โหซัดดูดิ ติด มาอีกแล้วเปิดมา อือหือประมาณนี้นะสำหรับโลร่างนี้เดี๋ยวผมไปตัดเกรดดีกว่าว่าโดร่างนี้ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Cristiano Ronaldo ร่างนี้ส่วนตัวผม <laughs> เล่นยังไงให้มันเก่งอ่ะถ้าไม่มีเดวิดแบ็คแฮมปั้นนี่คือ ลำบากอยู่นะ ตัวนี้นะครับซัดอ่ามีลงไปทั้งหมด ห้า เกมซัดไป เจ็ด ประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะส่วนตัวหลายคนอาจจะบอกว่าเยอะนะ ส่วนตัวผมว่ามันถ้าเล่นจริง ๆ มันจะรู้สึกอีกแบบนะ แต่ว่าอันนี้เรามีแบ็คแฮมปั้นไง มันเลยเก่งนะครับ แต่ถ้าแบบว่าเอาไปเล่นแบบว่าไม่มีตัวอื่นปั้น ไม่มีแบ็คแฮมปั้นอาจจะแบบว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ผมขอตัดเกรดให้อยู่ที่ประมาณ เจ็ด เต็ม สิบ เลยนะสำหรับโดร่างนี้อาจจะแบบว่าเป็นร่างที่แบบไม่ได้เก่งหรือว่าไม่ได้โกงขนาดนั้นนะสำหรับโดร่างนี้ส่วนตัวผมว่ายังไม่แนะนำนะใครที่มีร่างแมนยูหรือว่าร่าง Showtime อะไรร่างอื่นๆอยู่แล้ว ผมแนะนำมากกว่านะครับ ส่วนตัวผมว่าไปเล่นร่างอื่นดีกว่านะร่างนี้เอาไว้ปรับประดับหรือว่าเอาไว้แบบ อ่าเอาไว้เน้นความ rare มากกว่าใน ไอ ดี นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Cristiano Ronaldo ร่างทีมชาติร่างในสีเสื้อเบอร์ เจ็ด นะครับ เป็นร่างแจกฟรีนะครับร่างนี้ก็ประมาณนี้ อยากให้รีวิวตัวไหน อยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไร คอมเมนต์มาสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าข้อมูลผิดพลาดประการใด หรือตรงไหนพูดไม่อะไรไม่ไพเราะก็ขอโทษขออภัยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ